สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะพาไปเที่ยวที่เกาะเกร็ด เกาะเกร็ดเป็นตำบลตำบลหนึ่งในอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นเกาะในแม่น้ำเจ้าพระยา จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาดูกันเลย เราเริ่มจากมาขึ้นเรือข้ามฟากที่วัดสนามเหนือ
เราก็จะไปนั่งเรือข้ามฟากนะคะ เพื่อที่จะไปที่ ที่นี่ไปที่ไหนนะ ไปที่ไหนเราจะไปไหนนะ
เราจะไปเกาะเกร็ดค่ะ
อ๋อ นั่นไงเกาะเกร็ดเห็นไหมคะสัญลักษณ์เกาะเกร็ดจะมีรูปเจดีย์เคียงอยู่
ใช่
เราจะนั่งเรือคันนี้ไป
มาถึงเกาะเกร็ดแล้วนะคะ เราก็จะมาจ่ายตังค์ที่ฝั่งนี้ ร้านแรกที่เราเจอก็คือร้านดอกไม้ทอด ต่อมาก็จะเป็นร้านหมวก ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกินแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเลย ที่นี่ร้านอาหารเพียบ ส่วนเรื่องอากาศนั้น ก็อากาศเมืองไทยก็เข้าใจตรงกันนะทุกคน แวบๆ เดี๋ยวก็มา จิ๋วแต่แจ๋วนะ เสียงของพี่เนี่ย อ่ะอ่า กินข้าวอิ่มแล้วไปเดินย่อยกันหน่อยไหม มาดูนี่เรามีอะไรที่น่าสนใจ ตามมาดูกันเลย
อยู่กับเราไปชั่วชีวิตอะถ้าไม่ทำกระจกแตก
แล้ว อ๋อ มันเป็นฟองน้ำ
ค่ะเป็นฟองอากาศ
เริ่มที่ราคาเท่าไหร่นะคะกรอบรูป
ราคาสองร้อยห้าสิบ
ราคาสองร้อยห้าสิบ
ต่ำสุด
แบบนี้ใช่ป่ะคะ
ค่ะ ก็กรอบก็มีให้เลือกสองสไตล์เนี่ยอันนี้เราก็
สวยมาก
ข้างในลายสามก็ถ่าย
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ่าอัศจรรย์ภาพทรายค่ะ
อัศจรรย์ภาพทราย
ค่ะ
พอมันหมดแล้วเราก็คว่ำลงใช่ไหม
หมดแล้วค่ะก็พลิกค่ะ เป็นภาพหมุนเวียนค่ะ แต่ละครั้งที่เขาสร้างลายทรายก็จะไม่ซ้ำกัน ไอเราก็อยู่ไหน อ่า
มาดูนี่ดิอัศจรรย์มาก สวยมาก
ในร้านก็ถ่ายได้ลูก แต่แนะนำเพื่อนๆได้ เป็นของขวัญของฝาก อยู่กับเราไปชั่วชีวิตอ่ะลูกถ้าไม่ทำกระจก ก็ดีวิธีการดูแล งานสิ่งวิทยาศาสตร์นิดๆคือน้ำน้ำหนักของสิ่งไม่เท่ากัน เป็นผลงานของคนไทยล้วนๆนะคะ
เมื่อกี้นะคะ เราเจอของฝากแล้วคือสวยมาก เราก็เลยแวะดู นี่สี น่ากิน ค่าเรือนะคะ อุ้ยพี่ลี่ ขอดูนี่ก่อน อันนี้เส้นละยี่สิบเหรอคะ
ตัวนี้ใส่แว่นตานะลูกนะ ถ้าคล้องแมสอยู่ทาง
อ๋อเหรอคะอ๋อ อันนี้ ใส่แว่นตา อันนี้คล้องแมสนะคะ เราตามหามานานมาก
และเราก็เลือกร้านนั่งชิลกันที่นี่เลย บรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำ นั่งมองเรือที่แล่นผ่านเราไป มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มให้เลือกตามใจชอบ และที่นี่ไม่ได้มีแบบนี้แค่ร้านนี้ร้านเดียวนะ
กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว รอให้แดดอ่อนๆ หรือนั่งเล่นสักพักเราจะไปปั่นจักรยานเราจะไปไหว้พระกัน
เราไปซื้ออันนี้มาค่ะ ที่ห้อยหน้ากากผ้าเพราะว่าเราเห็นเราเห็นเรือ อันนี้ที่ห้อย ที่ห้อยหน้ากากผ้าของเราหกอันหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้คือแดดร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะคะพี่ลี่บ่ายโมงครึ่งตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง
ตอนนี้เรากำลังจะไปปั่นจักรยานกัน แท่งเดียวเท่าไหร่คะ
แท่งเดียวสี่บาทสามแท่งสิบบาท
โค้กน้ำแดงแล้วก็ส้มค่ะ ห้าสิบบาท นะคะ ได้มาแล้ว ตอนนี้เราก็จะไม่มีมือกิน
ต้องนั่งกินท่าน้ำวัด
นี่นี่ไง ที่เช่าจักรยานราคาห้าสิบบาทเช่าจักรยานกัน
ตอนนี้อยู่วัดเสาธงทองนะครับ
ค่ะ
ไปแปดร้อยเมตรจะเป็นโรงสีดาราของบอยปกรณ์พวกดาราจะมาวันเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เลยมานี้จะเป็นบ้านทรงไทยร้อยล้านก็ถึงสามแยกนี่นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายตรงไปสักยี่สิบเมตรจะมีป้ายบอกว่าท่าบาติกนะครับ ถ้าจะเข้าก็เลี้ยวขวาเข้าไป อยู่ริมน้ำหลังใหญ่สีชมพู แล้วก็มีถนนล้อริมน้ำเนี่ยน้ำมันออกได้หมด แต่ถ้าเราไม่เข้าเราก็ตรงไปเลยนะครับ แต่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเนี่ยบรรยากาศดีนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็มาถึงสวนเจ็ดฟุตเข้าชมฟรีเนื้อที่แปดไร่เข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปมีบ้านล้างสามสี่หลัง ให้นักเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปเล่น
อืม
แล้วก็พอออกจากสวนเจ็ดฟุตมาท่าเรือจะเลี้ยวซ้ายตรงวัดป่าฝ้ายเนี่ยเป็นวัดล้างวัดป่าฝ้ายวัดล้าง แล้วก็ติดกับวัดฉิมพีมีสะพานสูง ลงปุ๊บเลี้ยวซ้ายซอยแรกสุดซอยชมเครื่องปั้นดินเผากลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา แล้วตรงมาอีกหน่อยเป็นร้านขนมหวานจามกุดร้านกาแฟสดร้านเบียร์สดอยู่ริมน้ำ แล้วก็เป็นบ้านการ์ตูนหนุมานเข้าไปชมได้แล้วก็มีร้านอาหารสองชั้นบ้านโรงไทยพระสุน ตรงมาเป็นยกเย็นขึ้นบกก็บ้านเลขที่หนึ่งกาแฟ สเต็กให้ขากาแฟสดบ้านเลขที่หนึ่ง และข้างหลังจะเป็นบ้านบ้านดำเขาเรียกอะไรอะดำบรรนดหรืออะไรสักอย่างเพิ่งสร้างนะ คนเข้าไปกินกันเยอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีเหมือนกันทั้งสองร้านติดกันอยู่แล้วก็ถ้าเช่าจักรยานก็ไปจอดที่วัดปรมัยได้เลย
คืนใช่ไหมคะตรงนั้น
อ่าไปจอดจอดทิ้งไปเลยศาลากระจกจ้างเด็กเก็บอยู่
ได้ค่ะ โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ร้านเช่าจักรยานร้านนี้อยู่ที่วัดเสาธงทองนะจ๊ะ
เราก็จะผ่านร้าน แก่ลอรี่นะ ดอกไม้สวยมาก สีสดมาก แวะถ่ายดอกไม้บ้านคุณยายนะคะ
อ่าจ้า
ว่า
หวัดดีนุช
หมาชื่ออะไรคะ
ชื่อตั้ง
ตั้ง
อย่าเรียกสินุช
ซื้อบอมมาตัวหนึ่ง
ตาย ซื้อปอม
บอมเออหมื่นห้าสองเดือนแล้วตอนนี้ได้ขวบแล้วน่ารัก
แล้วเป็นไงคะ เหรอคะไปแล้วค่ะ
จ้า
ตั้ง ตั้งกลับบ้าน ยายตามแล้ว ตั้ง
ว่าจะหนีเที่ยวสักหน่อย
ตั้ง
ยายจับได้เลย ตั้งอดเที่ยว เซ็ง
ตอนนี้เรามาที่วัดสารากุลนะคะ ดูดิ ซื้อมาแล้วลืมกิน เราดูเรือนี่ ไม่มีใครเลย แล้วก็ไม่มีใครตามเรามา ขับจักรยานมือเดียวนะ จะรอดไหม เงียบมากเลยเนาะ มีรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว แล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย หลบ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 รถกันหลบรถ หลบรถ พ้นนะ ว้าว เราหลบรถแค่เนี้ย โอเคไปต่อ โอเค เราว่าเราจะ ขับสองมือแหละ
อะไรนุดน้อย ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อน ฉันไม่รับแขกหรอกนะ ชิ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของเกาะเกร็ดอีกที่หนึ่งที่ถ่ายรูปสวยเลยนะ
ตอนนี้เราก็มานั่งพักเหนื่อยกันที่ร้าน ยกเย็นขึ้นบกค่ะ ที่จริงเนี่ย ที่นี่สวยมากเลยนะ เพราะเราไปสำรวจดูแล้วข้างบนก็แบบออกแนววินเทจวินเทจหน่อยแล้วอีกสักพักพี่เราจะขึ้นไปร้องเพลงกับเขาเพราะว่าพี่เราเลย เขาจะโชว์ฝีมือ ร้านนี้อยู่ตรงไหนของเกาะเกร็ดเหรอคะ ก็คือเราขี่จักรยานกันเข้ามาไกลมากอะ จนวนวนวนแล้วหลายรอบอะ แต่มันอยู่ลึกมากเลยนะ ต้องต้องขี่เข้ามาด้านในในสุดจะเจอ ยกเย็นขึ้นบก
อ๋อเนี่ยจากท่าเรือเราเลี้ยวซ้ายมาเลย
เดี๋ยวบอกใหม่ว่าร้านเนี่ยถ้าถึงท่าเรือเลี้ยวซ้ายมาถึงเลย
อืม
อันนี้ท่าเรืออะไรคะพี่
ท่าเรือวัดกลางมั้งวัดกลางเกาะเกร็ด
ไปแล้วจ้า
สิบบาทก็อายสักเพลงหนึ่ง
ไปจ้า
เล่นอะไร
ร้องเพลงจ้ะ
สุดยอด
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวเย็นก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านของแต่ละคนนะคะ วันนี้ก็จะมีอันนี้อะไรคะ
นี่ ข้าวผัด กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำแล้วก็อันนี้ยำอะไรนะ
แซลมอน
ยำแซลมอน
แล้วก็
อะไร
ยำกุ้งแม่น้ำ
อันนี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำ อร่อยอ่ะ
จักรยานเราหาย
หายไปไหน มีคนมาเก็บจักรยานไปแน่เลย
อันสมควรที่เราจะต้องกลับบ้านเราแล้วนะคะ
วันนี้ก็ จบการเที่ยวเกาะเกร็ดเพียงเท่านี้ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย